หาอะไรวะเนี่ย
สุ่มไม่สุ่ม
สุ่มอะไร เอาไม่ตอบ เออสุ่มก็ได้ เอาชิบหาย ชิบหายละกูได้หนึ่งสัปดาห์ไปบอกเพื่อนๆดีกว่า มิ้นเกได้เท่าไหร่
อ๋อเราได้หนึ่งร้อยปีอะแกล่ะ
เราได้หนึ่งสัปดาห์อะ
ไม่เป็นไรนะแกเราจะอยู่เคียงข้างแกเอง
ขอบคุณนะมิ้น
อาเครไม่เป็นไรเราไปหากลุ่มเข้ากันเถอะ
เค
นี่แกฉันว่าแกลองไปแต่งตัวดูไหม
ไม่เอาอะฉันไม่มี
ร้อยเจ็ดสิบส่ง Robux ให้มินนี่ เจ็ดแปดเก้าศูนย์แกเอาไปแต่งตัวนะจะได้มีคนเอาเราเข้ากลุ่ม
ขอบคุณนะ มาแล้วไปกัน
เคจ้า เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยเจ็บจัง
เป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไร ในใจคนนี้คนดีจังเป็นห่วงเราด้วย เอาเข้ากลุ่มดีกว่า นี่เธอเข้ากลุ่มเราไหม
ได้สิเรากำลังหากลุ่มอยู่พอดีเลยแต่เราขอเอาเพื่อนเข้าอีกคนหนึ่งนะ
ได้
นี่มินนี่เรากำลังจะมีกลุ่มแล้วนะ
จริงหรอดีจังเลย
เอานี่มินนี่ไปไหนอะ
แหกตาดูสิว่าอยู่ด้วยกันใครจะไปรู้
เอาอีห่านี่
โอ้ยอีเฟียมึงจะตบกูทำไม พี่เจมขา อีเฟียมันตบเขาอา
อย่าพูดครับขนลุก
เกิดอะไรขึ้น
เสือก
มึงเอาหุบปากอีควาย
มึงตบกูสองรอบแล้วนะอีเฟีย
แล้วไง
หยุดครับ
ค่ะพี่เจมส์สุดหล่อ
ทุกคนเราเอาคนเข้ากลุ่มนะ เจมี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งได้เชิญมินนี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์แอนมิน
เดี๋ยว
หนึ่งสองสามสี่